เดี๋ยวต่อไปจะให้น้องฟุกมาลองของนะครับ โดยวิธีการที่เอาดินจากศพเนี่ย ทาหน้าทาตา ดินที่น้องฟุกเอามาป้ายตาเนี่ย ดินที่หลุมฝังศพเนี่ยเขาว่ามันสามารถซึมซับวิญญาณได้ เพื่อให้น้องฟุกกับ ผีในหลุมศพสื่อสารกันได้ครับ นี่เขาว่ากันมานะครับมึงแน่ใจชัวร์นะมึงจะกล้า
ชัวร์ชัวร์กล้ากล้า
โอเคครับน้องฟุก
ทำเพื่อคนดูกล้าเสมอ
น้องฟุกยืนยันว่ากล้านะครับ คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิง อาจมีภาพและเสียงที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม ก่อให้เกิดพฤติกรรมเลียนแบบอาจไม่เหมาะสมกับเยาวชน น้องๆที่มีอายุต่ำกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่เสพกัญชากับหนังโป๊เฮ้ย โอเคครับ เอาใหม่ดีกว่า โอเคครับ วันนี้ผมอยู่ที่สุสานจีนอำเภอโชคชัยนะครับ สุสานจีนนี้มีอายุยาวนานมากกว่า หนึ่งร้อย ปีนะครับ ผู้คนที่ใช้เส้นทาง สัญจรผ่านตรงเนี้ยเขาบอกว่าหลอนน่ากลัว น่ากลัวยังไงผมจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับ ว่ามันหลอนจริงหรือเปล่าขนลุกจริงหรือเปล่า ตามมาดูเลยครับ เขาเฝ้าดูแล เนี่ยเขามาอยู่เป็นครอบครัวเขาจะดูแลไอ้สุสานจีนเนี่ยอย่างดีเลย โอเคครับพาพาไปดูบ่อนที่เขาว่าหลอนกันเลยไป เดี๋ยวขอปรับไฟฉายแป๊บ นะครับเนี่ย หน้าขนลุกไหมไปตามผมไปดู เมื่อก่อนตอนเด็กพวกผมเคยมาซนมากินเหล้ามาเล่นแถวเนี้ย น่ากลัวกว่านี้เยอะตอนนี้เขาปรับปรุงใหม่แล้ว เนี่ย
มันได้กลิ่นมันได้กลิ่นอะไรไหม
กินดิน
เนี่ยทำไมกูได้กลิ่นอีกแบบนึงวะ
กินไม่กินอะไร
จ้ะ
เหม็นๆนะ
มันเหม็นกูได้กลิ่นอีกแบบนึงแต่จริงแต่จริงแล้วเขาห้ามทักบอกว่าวะ
กินหมาเน่า
กูสักทักเฉยเลย
ดูให้จบคลิปนะครับ เดี๋ยวช่วงท้ายๆเราจะมีพิสูจน์ลองของกันเล็กน้อย เป็นน้องฟุกคนเดิมครับไม่ใช่ผมแน่นอน
วะ
เดี๋ยวเราจะสำรวจเดินเข้าไปใกล้ๆข้างในหลุมศพนะครับเราไม่ได้ลบหลู่นะแต่เราจะพาไปดูเฉย ไป อืม เนี่ยใหญ่อลังการมากเลย ศพคู่กันทั้งนั้นนะ ไป ทุกทางเลย
ยังยังไม่สุดมันเข่าได้
โอ้ยจะแบบไปทางงูนั่นเลย
นู่นน่ะมันเราเดินเดินเดินทางไหนวะ ตอนเราเดินเดินทางไหนวะเดินเออเดินทางนี้ทางนี้ทางนี้แหละทางนี้แหละ
เออไปหลุมศพเลย
เราเดินไปหลุมศพ
ฮะ
ไปหลุมศพเลย
โอเคครับก่อนจะไปสำรวจต่อนะครับผมมีเรื่องเล่าอยู่เรื่องหนึ่งนะครับเนี่ยวันก่อนอ่ะพระเจอจับเจอตำรวจจับ
โดนจับข้อหาอะไร
พระกินเนน
ฮะ
พระกินเนน
คากิเนเนี่ยนะ
เออ
อ่ะยังไง
เจอตำรวจจับพระปอกเก้าเนนปอกแปดพระปอกเก้าเนนปอกแปดวัดพาม <laughs> แม่งเจอตำรวจจับคู่
ควาย อ่า
<laughs> จบแค่นี้แหละ
แค่นี้แค่นี้นะ
อืม
อันนี้
ตั้งนานนะมึงมุกนี่
อันนี้สั้นชิบหายเลย
ไม่ฮาเลย โอ้ยน่ากลัวว่ะ
ทุกวันเลย
ต้องเดินอ้อมออกนู่นเลยเนี่ย
เออมันออกตรงได้
กลับทางเดิมกันแต่วะเอาภาพแค่นี้พอแล้ว
ไม่เดี๋ยวจะให้ฟุกกับลองของตรงนี้เพราะมันมืด
นี่เลยนะ
หามุมสักมุมก่อน
ผ้าพวกเก็บได้ดีแล้วนั้น เห็นไหมครับเนี่ยที่เป็นเหมือนภูเขานี่คือ แต่ละศพแต่ละหลุมแต่ละหลุมนะครับเนี่ย ตอนนี้เราอยู่ ตอนนี้เราอยู่ใจกลางสุสานจีนแล้วนะเห็นไหม แต่ละหลุมนะ ที่เป็นเหมือนภูเขาเนี่ยแต่ละเขาเรียกว่า หลุมศพหลุมศพแต่ละ แต่ละคนเนาะ
อืม
พูดไม่ถูกเหมือนกันเดี๋ยวต่อไปจะให้น้องฟุกมาลองของนะครับ โดยวิธีการที่เอาดินจากศพเนี่ย ทาหน้าทาตาดินที่น้องฟุกเอามาป้ายตาเนี่ยดินที่หลุมฝังศพเนี่ยเขาว่ามันสามารถซึมซับวิญญาณได้ เพื่อให้น้องฟุกกับ ผีในหลุมศพสื่อสารกันได้ครับนี่เขาว่ากันมานะครับมึงแน่ใจชัวร์นะมึงจะกล้า
ชัวร์ชัวร์กล้ากล้า
โอเคครับน้องฟุก
ทำเพื่อคนดูกล้าเสมอ
น้องฟุกยืนยันว่ากล้านะครับเดี๋ยวน้องฟุกจะเอาดินป้ายตาแล้วไปนั่งตรงเนี้ย แล้วพวกแล้วพวกผมเนี่ยจะยืนอยู่ห่างๆ คอยดูเพื่อป้องกันเกิดอันตรายกันนะครับ
อืม
โอเคครับ
มึงถามมึงแน่ใจนะเห็นผีแล้วอย่าตื่นตื่นโตมนะ
มึงแน่ใจนะมึงเห็นอะไรอย่าตกใจนะเว้ย
แต่แต่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่แต่แต่
อ่ะโอเคอาตาม
อ่าโอเค่มันแน่ใจโอเค เดี๋ยวเราจะให้น้องฟุกป้ายตาให้ดูนะครับเรื่องพิธีกรรมได้
ตาแล้วครับ
ปิดตาก่อนนะ ตาก่อน
อ่าเขาจะเห็นไหมไหม
หันหลังแล้วดูรอบๆมีอะไรไหม
เห็นอะไรไหม
เห็นอะไรไหม
ไม่เห็นอะไรเลย
เห็นอะไรอีกแล้ว
ไม่มีอะไรอ่ะ
มึงเอาดินดินจากหลุมศพจริงไหมนี่
กับตีนสุสานนี่ไม่ตีนสุสานหรอก
โอเคโอเคอ่ะ
อืม สรุปก็คือลองดูอีกรอบดิลองดูทีทีทีหนึ่ง
ทำทางเดิน
อืมครับเดินเลยไปก่อน
ถ้ามีผีก็ออกมาให้เห็นหน่อยนะ
อืม ไม่กลัวได้ไงอยากจะปากดีนะเห็นจริงๆนะอย่าวิ่งนะมึงเห็นจริงๆแล้วกูวิ่งก่อนนะบอกให้ อืมวิ่ง
โอเค
โอเคแล้วไม่มีผี
อ่าอ่า
เป็นไงดึงเอาดินป้ายตารู้สึกไง
รู้สึกว่าไม่เห็นมีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลยใช่ไหม
เหรอ
ใช่ว่างเปล่า
อันนี้เป็นความเชื่อนะครับพวกเราทำมาหลาย
อ่า
อี พี แล้วแต่เราก็ยังไม่เจอสักทีมีวิธีไหนที่เห็นผีที่น่าจะ work ช่วยแนะนำคอมเมนต์ข้างใต้มาด้วยนะครับ โอเคครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับ GankGuapee นะครับอย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตามนะครับขอบคุณครับ